ถืกน้ำฝนครั้งแรกในเดือนนี้ ก็ตั้งเค้ามานี่ 3 อาทิตย์แล้ว มาลองเบิ่งเห็ดนี่ ยังบ่ทันได้ออกให้จักดอกอยู่ มีงวด มีเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝนตกแฮงๆ เบิดคืนเลย ฝนมาตกมื้อนี้อีกเบิดมื้อ บัดนี้ล่ะมันสิออกอีหลีล่ะเห็ดบัดนี้ บ่ออกน้อยก็ออกหลายล่ะ มันตกคักปานนี้ ปีนี้เห็ดออกหล้าอีหลี 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยข่อยหาบเอาช่วงกลางเดือน ปีนี้ยังบ่ได้จักดอกอยู่ป่านี่ ก็ไปเมื่อวานอีกป่าหนึ่งพุ้น บ่ไกลจากนี่ดอก ได้สามดอก แห้งแห้ง มาฝนตกใส่มื้อคืนมันก็เลยเปียกแน่ เบิ่งแน่นะ เปียกเบิดแล้วนี่ เนี่ย น้ำฝน แล้วให้เบิ่งป่า ก็นี่ล่ะ เลาะหาบเอาเห็ดก็ดี หาบเอาบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ก็มันได้ออกล่ะ ฮอดยามมันออก ก็ยามนี่ล่ะ มันหนักบ่มีฝน มันแห้งมันแล้งพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่ออกให้จักดอก ข้อยก็อยากมาเบิ่ง มาส่องเบิ่งซื่อๆดอก ฝนตกปานใดข้อยก็มา เพราะว่าข้อยคิดฮอดป่า อากาศมันก็ดี อากาศร้อน เพียงแต่ฝนตกซื่อๆ กะตาอโดดนะ เปียกเบิดนะ ผ้าเอาหยังกะ กระดาษหนังสือพิมพ์ข่อยฮองก้นกะต่าก็เปียกเบิดแล้วนะ ย่างจนฮ้อนจนเมื่อย ป่าเห็ดข่อย เพิ่งจะถืกน้ำฝน งวดก่อนนี่มันตกบ่แฮงกะดอก เพราะใบไม้ชุ่มนี่ บัดนี้ล่ะ มันสิออกอีหลีก็ดี มาลอยเอาบักอึอีกแล้วพี่น้อง ลอยเอาบักอึอีกแล้ว มื้อนี้ข่อยสิซิมหน่วยสีเทาๆนี่ นี่ หน่วยมนๆนี่ เนี่ยเขียวๆนี่เอาไปมื้อวานนี่ มันบ่แก่ปานใด แต่ว่าก็มันดีอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิเอาหน่วยสีนี่ มันก็สิตัด นี่ เอาหน่วยนี่ เอาไปซิม ว่ามันสิเป็นจั่งใด อ๋อ งามบ่พี่น้อง จะว่ามันสิมันให้ข่อยบ่ โอ้น่ะ หน่วยใหญ่เด้มื้อนี้ คัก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  ไอ้ มา บัดนี้ก็ มาเบิ่งบักอึเฮาพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักอึ หน่วยที่สอง หน้าตาเขาเป็นจั่งใด ว้าว หักเปาะโลด มันมันแฮงพี่น้อง มันแฮง มันนั่นกรอบ ต้องเป็นตากินบ่ ฮ้อน พุ้นน่ะ เนื้อมันฟุยฟุย มันหวานพี่น้อง หวานน้อยเดียว อันที่สิหวานให้แน่ มีแต่มันอย่างเดียว แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บบักอึ แค่นั้น